ผมนาย Pongnarin Mos นะครับอยู่2ชย3ครับรหัสประจำตัว047ครับวันนี้จะมาอธิบายวิธีการเติมน้ำยาแอร์ครับการเติมน้ำยาแอร์มี3แบบครับ มีแบบชั่งน้ำหนักครับ มีแบบวัดแรงดันแล้วก็วัดกระแสไฟครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำยาแอร์ครับเราต้องมาดูแผงหรือ คู่มือแนะนำคร่าวๆครับเป็นคนเก่าครับ คือตัวนี้นะจะใช้สารทำความเย็นเป็น R32 นะครับ แต่ว่าผมไม่มีน้ำยา R32 เป็นขอยกตัวอย่างเป็น R22 แทนนะครับ โดย R32 ครับถังตัวถังจะเป็นสีฟ้านะครับ โดยวิธีแรกครับจะเป็นการแบบชั่งเป็นการเติมแบบชั่งน้ำหนักครับ โดยวิธีนี้จะเป็นการเติมน้ำยาแอร์เข้าไปในระบบทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำยาแอร์นะครับ เราจะต้องแว็กก่อนนะครับ หลังจากที่เราแว็กเสร็จแล้วเราถอดสายสีเหลืองออกจากเครื่อง vacuum เลยนะครับ ให้เราเอาสายสีเหลืองครับต่อเข้าถังน้ำยาแอร์นะครับ ในที่เราใส่สายสีเหลืองต่อไหนเราต่อสายสีเหลืองเข้าถังน้ำยาแอร์นะครับ ให้เราเปิดถังน้ำยาแอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาที่ตัว manifold gauge นะครับเราก็เปิดแล้วก็ถอดสายสีเหลืองครับแล้วเป็นการไล่อากาศที่อยู่ในสายสีเหลืองก่อนนะครับ จากนั้นหลังจากที่ไล่อากาศเสร็จแล้วนะครับ ให้เรา หมุนสายเหลืองกลับเข้าไปให้สนิทนะครับ โดยแอร์ตรงนี้นะครับจะ ใช้สารทำความเย็นทั้งหมดนะครับประมาณ790 กรัมนะครับ แต่สมมุติว่าถังตัวนี้นะครับมี น้ำยาแอร์มัน 1,000 กรัมนะครับ เราจะใช้เครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลนะครับ มันจะค่อนข้างแม่นยำกว่านะครับ ตอนที่เรา ใส่ไอเสร็จแล้วนะครับเราเปิดวาล์วนะครับ หลังจากที่เราเปิดวาล์วเสร็จนะครับ ตัวถังนะครับ ตัวน้ำยาแอร์จะเข้าไปในแอร์นะครับ ประมาณ 790 ครับ หลังจากที่ถังน้ำยาแอร์เหลือมัน 210 กรัมนะครับ ให้เราปิด วาล์วก่อนนะครับ หลังจากที่ปิดวาล์วเสร็จแล้วให้ปิดถังน้ำยาแอร์ครับ โดยที่ที่สองครับมีการ วัดแบบ วัดแรงดันนะครับ การเติมยาแอร์แบบวัดแรงดันนะครับ วิธีแรกครับ ให้เราเอาสายสีน้ำเงินนะครับ ใส่เข้าไปใน ท่อน้ำยาแอร์ครับ ในนั้นให้เราเอาสายสีเหลืองครับ ต่อเข้ากับถังน้ำยาแอร์นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดนะครับ ให้เรา มาไล่อากาศออกก่อนนะครับ ให้เราหมุนวาล์ว สีน้ำเงินออกก่อนนะครับ แล้วก็หมุนสีเหลืองออกนะครับ ให้ไล่อากาศออกให้หมดก่อนนะครับ มันจะไล่อากาศเสร็จแล้วนะครับ ให้เราหมุนกลับเข้าไปนะครับ ให้มันแน่นให้สนิทนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิด ถังน้ำยาแอร์นะครับ แล้วก็เปิดวาล์วนะครับ โดยที่น้ำยา R32 ครับแรงดันอยู่ที่ประมาณ100ถึง150ครับ ให้เรามาดูที่ตัวไมล์นะครับ ตัวเรือนนะครับ เข็มนะครับจะชี้ไปที่100ถึง150นะครับ เติมเสร็จแล้วนะครับ เหมือนทำเหมือนเดิมเลยครับ ให้เราปิดวาล์วนะครับ แล้วก็ปิด ถังน้ำยาแอร์ครับโดยวิธีที่สามครับเป็นการวัดแบบกระแสไฟนะครับ ก็วิธีการทำเหมือนเดิมนะเราเอาสายสีน้ำเงินนะครับต่อเข้า ท่อทำความเย็น ตามที่เราสายสีน้ำเงินต่อเข้าระบบในท่อทำความเย็นนะครับให้เราเอาสายที่เหลือครับต่อเข้าอันนี้ถังน้ำยาแอร์นะครับ มันก็มีอุปกรณ์พิเศษครับที่ใช้วัดกระแสไฟครับให้เรา คีบไว้ตรงนี้นะครับ แรง กระแสไฟ แอร์ตรงนี้อยู่ที่มัน33 แอมป์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ให้เราเปิด ถังน้ำยาแอร์นะครับแล้วเปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเปิดวาล์วนะครับ ตัววัดกระแสไฟนะครับ จะต้องไม่เกิน 3.3 แอมป์ครับแล้วจะไม่พอดีนะครับ 3.3 แอมป์จะไม่ได้ น่าจะมันอยู่ที่มัน 3.2 แอมป์ ไม่เกิน 2.9 แอมป์นะครับ ตอนนี้เติมน้ำยาแอร์เสร็จแล้วให้เรา ทำเหมือนเดิมนะครับ ปิดวาล์ว ก่อนนะครับ แล้วก็ ปิดถังน้ำยาแอร์ครับ ขอบคุณครับ